สามแสนแตกจนได้ค่ะพี่น้องคะภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงป๊าดพี่น้องงืดออนซ่อนแห้งพลังแฟนคลับก็คือช่วยกันปั่นยอดวิวช่วยกันแบบ support น้องได้ดีมาก เพราะว่าล่าสุด วัง สิบเอ็ดโมงไปเบิง สองแสนแปด วังเทียง สองแสนเก้า นี่แหละพี่น้องลงคลิปไปนี่แหละ สามแสนแตกแน่นอนค่ะสำหรับร้านยางามบอ ได้ฟังแล้วรู้สึกโอ้โห แล้วคอมคอมเมนต์คนมา บอกถึงน้องหลายหลาย แบบว่าอึ้งมากในเด็กหน่อยอายุ สิบเอ็ด ขวบ เป็นหยังคือร้องเพลงได้อลังการได้เสียงใสเสียงแจ๋วร้องเพลงแบบทำเป็นธรรมชาติมาก พี่น้องคะ งืดแบบ มือขึ้นมือว่าน มือขึ้นมือว่านก็ได้ไปฟังเพลงที่บออันบอดนกปล่อยเนาะพี่น้องคะโอ้ย ถึงอาจจะไม่ได้ปล่อยแบบตรงเวลาเนาะแต่เพิ่นกับถึงจะเฮ็ดพิธีแล้วถึงอย่างที่ว่ามื้อวานก็มีการบวงสรวงนะคะ ก็คือกว่าจะทำอะไรเสร็จเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบหลายอย่างเพิ่นก็เพิ่งลงวังนี่แหละช่วงบ่ายๆเนาะเป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก แล้วตอนนี้จะสามแสนแล้ว อุ้ย สุดอลังการมากค่ะสำหรับร้านยางามบอ เป็นโชว์เป็นโชว์เป็น เอ็ม วี ที่แสดงออกมาได้แบบ เรียวๆเลย เนาะโอ้ยพี่น้องคะคอยงืดคอยแบบ สุดยอดอะสำหรับอาอายสกุณาพร สุดยอดจริงๆปรบมือสุดๆให้น้องเลยค่ะพี่น้องคะและการล่ะและการบอดนกเนาะก็ว่าพ่อสานฝันให้อีหลาแล้วเด้อลูก อืมขอให้หนูเป็นศิลปินเต็มตัวฝากแฟนๆเมตตาอีหลาหน่อยเด้อครับอืมนี่แหละค่ะ บอดนกเพิ่นกับ โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวเนาะแล้วก็แบบเอาลิงก์ใน YouTube มาแปะนี่เด้อแบบว่าเพลงน้องได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซิงเกิลแรกในชีวิตทำเอาแฟนๆหลายคนก็คือ อึ้งจึ้งเลยค่ะพี่น้องคะโอ้ย พี่น้องและกาบ มือคืนนะคะ มือคืนน้องก็ได้ไป ไอยโสเนาะไปของหาแม่แพ้ว แสงทองฟินแลนด์นะคะไปไปขึ้นเวทีเนาะได้ไปร้องเพลง แล้วคือแบบมารยาทน้องดีมาก ไปยืนเคียงข้างกับไป แพรวพราวคือแม่แพ้วเนาะพี่น้องค่ะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักมารยาท ดีมากเสียงเพราะยืนข้างบอสแพลวยืนข้างแม่แพลวนี่คือแบบโอ้โห แล้วแฟนคลับแต่ละคนกับแบบ support น้อง ดีบักคักดีแห้งๆเลยค่ะ แต่กะทาอยู่ไกลก็สิไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องคะแต่อยู่ไกล กะทาน้องมาแถวเมืองเลยก็สิต้องไปเบิ่งน้องละค่ะ ดูความดูโชว์ดูแบบโอ้โห ต้องสักครั้งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคะแล้วกะ ขอมาเปิดคอมเมนต์ ขอมาเปิดคอมเมนต์หน่อย เพราะว่าได้ฟังเพลงน้องแล้วก็เลื่อนเบิ่งคอมเมนต์นะคือแบบมันตื้นตันใจมันดีใจแทนน้องมันแบบว่า ต้องบอกสู่พี่น้องฟังเทื่อผู้ใดเพิ่นบ่ได้เห็น ให้เพิ่นได้เห็นนะคะ พี่น้องขอเว้าคอมเมนต์นี้เลยเป็นคอมเมนต์แรก หลายคนอาจสิเห็น หรือหลายคนอาจสิบ่เห็น อ่า สิเว้าสู่ฟังพี่น้องคะเพิ่นว่าเกิดมานี่บ่เคยปั่นวิวให้ไผเลยเด้พ่อมาพ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นเดือนแล้วบ่ได้นอนเต็มอิ่มน้ำหนักก็ลดเป็นสิบโลเพิ่นว่าโอ้ยมักหลายค่ะขอให้บุญพ่อกับลูกหนุนกันดังๆเด้อสู้ๆจ้าอืมพี่น้อง อีหลีตั้งแต่น้องเขามาอยู่ในไอ้ค่ายในวงเสียงวิหคนี่คือแบบ โอ้ย ติดตามข่าวสารว่าสิข่าวสารหยังสิว่าสิโชว์ไซไซก็คือติดตามตลอดดูตลอดนะคะ แล้วก็นี่คอมเมนต์ที่สองอ่าเพิ่นบอกว่าเด็ก สิบเอ็ด ปีร้องเพลงเก่งก็มีเยอะ แต่ส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนมาเสียเงินเรียน นี่น้องอาอายเขาฝึกฝนตามมาตามตามมีตามเกิด เหมาะสมที่สุดกับฉายาอีหลาน้อยมหัศจรรย์มาเติมเต็มสิ่งดีๆให้เสียงวิหค ให้วาสนานำพาเสียงวิหคเฮงรวยๆทุกคนเด้อครับป๊าดพี่น้องคะคอมเมนต์นี้จึ้งมาก คอมเมนต์ที่สามอ่าต่อเลย พี่น้องคะสุดยอดมากเลยค่ะ หนูน้อยมหัศจรรย์หนูน้อยร้อยความสามารถ หนูจะเป็นดาวดวงใหม่ที่โด่งดังทั่วโลกแน่นอนค่ะ เสียงดีมีเสน่ห์และร้องเพลงได้อารมณ์มาก จะติดตามหนูและเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ส่งมาอะไรให้หนูทางไหนบ้างคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะอุ้ยแฟนคลับก็คือพร้อม support มากๆเลย อันแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปเนาะค่ะร้องม่วนอะร้องม่วนเสียงเพราะไม่เสียใจที่ติดตามอีหลาตั้งแต่วันที่พ่อจ๋ารับมาอู้จนได้มีเพลงแรกหลานย่างามบ่ในชีวิตอีหลา เก่งทุกด้าน ป้าฟังป้ากะน้ำตาไหล กินใจเนื้อหาดี ให้อีหลาปังปังดังร้อยล้านวิวหนึ่งวันมาแรงและอีหลากตัญญูพาทุกคนไปสู่ความดังความปังเด้อพี่น้องเป็นจังได้ข่อยพ่อได้อ่านเขากับแบบโอ้ย มาบอกให้พี่น้องฟังก็น่าเพิ่นเว้าถึงน้องว่าจังใดเว้าถึงเด็กน้อยคนนี้ว่าจังใดหั้นนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมา อ่า เพิ่นว่าอยู่ข้างล่างเวทีหนูก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่สดใสร่าเริง วิ่งเล่น เตะฟุตบอล พอขึ้นเวทีหนูกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่มีจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินเยอะมาก เหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กเลยเพิ่นว่าแม่นค่ะพี่น้องคะอันนี้บ่เถียงอันนี้แบบจริงมากที่เพิ่นได้พูดออกมาเนาะขอให้ลูกจ๋ากับพ่อจ๋าและทุกคนในวงเติบโตเส้นทางนี้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วคือแบบขอแบบ top comment เลย top comment คือว่าฟังแล้วน้ำตาไหลทุกคน ฟังแล้วคือแบบฮ้องไห้ออกมาเลยเพราะว่า เอ็ม วี เพิ่นแสดงออกมานะคะพี่น้องคะ บ่ว่าจะน้อง บ่ว่าจะผู้กำกับ ไม่ว่าจะใครสื่อออกมาได้ดีได้แบบโอ๊ยรีโตนเด็กน้อยผู้นี้เด้เพิ่นคือแบบชีวิตเป็นจั่งซี้น้อแล้วคือแบบได้ฟังเพลงน้องก็โอ้พี่น้อง กินใจกินใจแม่แม่ เอฟ ซี และก็ศิลปิน ทุกคนที่เพิ่นได้ฟังเพลงนี้เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นว่าและก็ต้องชื่นชมเนาะชื่นชมอันดับแรกเลยขอชื่นชมบอสนก ที่ได้แบบ ยังไงล่ะกำกับ เอ็ม วี หรือบอกให้นักแสดงทำอะไรยังไงเนาะคือแบบชื่นชมบอสนกมาก ที่เพิ่นได้ สร้างสรรค์ เอ็ม วี ให้มันแบบ real time แบบเป็นอะไรที่ เหมือนกับ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะบ่มีบ่มีหยังปรุงแต่งอะนะคะพี่น้องคะ สุดยอดค่ะเรียวซาบซึ้งกินใจที่สำคัญก็คืออาอายอาอายทำออกมาได้ดีมากๆบ่ได้ย่องพอได้ส้มแบบอันนี้ได้พี่น้องคะมันดีจริงๆ ถ้าใครไม่เชื่อก็กลับไปฟังอีกรอบนึงได้เลยก็คือแบบดีนะพี่น้องคะอุ้ยข่อยแบบถ่ายทอดอารมณ์ถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดอะไรออกมาทานพัง ผ่านทางหน้าตานะพี่น้องคะผ่านทางหน้าตาได้แบบโอเค ซึ้งมีความสุขก็คือมีความสุข เศร้าก็คือเศร้า นี่ละค่ะ ศิลปินในร่างเด็กแบบผู้ใหญ่ในร่างเด็กที่เพิ่นว่ากันนะคะ แล้วก็อ่าขอแบบ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เพิ่นว่าเสียงใสมากบวกความเดียงสาของเด็ก ฟังไปซึ้งใจน้ำตาไหล ตามพ่อนกเก่งลูกอายก็เก่ง ย่าหนูก็เก่งผลงานออกมาดีประทับใจให้รุ่งเรืองนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงมาเต็มมากๆอาอาย คมชัดลึกจริงๆ อายุ สิบเอ็ด ปี พลังเสียงดังก้องกังวานมากๆเลย อืมอาอายสุดยอด สาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆครับ เด็กกำพร้าที่มีความกตัญญูสูงมากๆ ลูกสาวบอสนกพงศกรที่มี ผู้ครองแบบ ที่มีแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับน้องอาอาย แล้วก็ขอให้เสียงวิหคนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ นี่แหละค่ะ ฟังกี่รอบก็ร้องไห้ตามอีหลาเสียงดีมากดังๆปังเด้อเพิ่นว่า แต่ละคอมเมนต์คือแบบ support เสียงดีมาก พี่น้องคะ คอมเมนต์สุดท้ายเดี๋ยวไปเห็นนี่แบบจึ้งเลยเพิ่นว่าเก่งมากๆ เก่งจริงๆ เด็กน้อยอายุ สิบเอ็ด ขวบ ร้องเพลงเสียงสูงได้ใจมาก ไม่มีเพี้ยนเลยเสียงอื้น ทอดเสียงหวานเยิ้มเลยค่ะ สุดยอดอย่างนี้เพลงที่หนึ่งที่สองที่สามต้องตามมาแล้วนะคะ ต้องต่อคิวแล้วค่ะ ต้องรอลุ้นว่าจะมีเพลงสองเพลงสามตามมาหรือไม่นะคะ แต่ว่าสาวพ่อยคิดว่าต้องมีแน่นอนพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพลงแรกกับปังแล้ว ยังไม่ถึงหนึ่งวันสามแสนพี่น้องคะสามแสนบอแมนน้อยๆเด้อพี่น้องกว่าสิได้นะคะ นี่แหละมื้อนี้ก็มีข่าวแบบมาเมาม้อยนะคะพี่น้องคะเมาม้อยพูดคุยกับแฟนคลับแฟนเพลงเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ